ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกาย ซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชิน ที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ อยู่อย่างพอเพียง ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะพากเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียง ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียง ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขเที่ยงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร
ผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ด้านนอกแล้วครับ ผมเปิดวิทยุเมื่อกี้นี้นะ ข้อความผม การสุดท้ายคุณไทยซื้อบัตรที่ โปรเสริมทุนค่ายตั้ง 80 นาที ขอโทษค่ะ คุณสมัครจะแพทเสริมแล้ว นอน 7 วัน ก็เดี๋ยวจะสูง นะครับ ผมจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับ นี้นะครับ พิมพ์ กำลังเตรียมตัวอย่าง พิมพ์ เราจะเข้าไปที่ตัวพิมพ์ไงเนาะ แต่ต้องหาตัวพิมพ์ เดี๋ยวยังไม่จบใช่ไหมครับ ตัวปัจจุบัน และ ตำนานสุด สุด หก ที่ เจอกันยาก คือ ที่เจอกันยากคือ ปืน กับ กลืนกับฐานทราย ฐานทราย ที่ หา ยากก็ยาก หาทรายที่หายาก มาก เลย จึง บอกได้ ว่า ตำนาน สอง คน นี้ ว่าตำนานสองคนนี้ หาไม่ เจอ เฉพาะ ลุ้นสิ ลุ้นสิ ว่า จะ เจอ หรือ ไม่ ไม่ เจอหรือไม่ แต่ อีก คน ทำไมอีกคน หมี ผู้ เคย คือ เคย อยู่ อยู่ กับ หมีเคยอยู่กับ ส ไปเดอร์ แมน สไปเดอร์แมน และ หมี หน้าใหม่ มี หมีสุด หล่อ หมีสุดหล่อ พิกกี้ โค นี่ แซล ลี่ แซลลี่และ โด รา โดรา เอ โดราเอมอน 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 โดเร มอน โดเรมอน และ ยีราฟ ยีราฟ เรื่อง ที่ ข้อที่สอง ข้อที่สอง Minecraft ข้อที่สอง Minecraft PE ถึง Minecraft ออนไลน์ Minecraft ออนไลน์ หมวดหมู่ ถึงไหมครับออนไลน์ ไหมครับออนไลน์ วี หลังจากคุณอาร์ต หลังจากอาร์ตที่ได้ทำการ จนภัย หลังจากอาร์ตได้ทำการผจญภัย จึง เครื่อง ไมน์ ครับ ทุก คน เข้าไป ใน ไมน์ครับ ในไมน์ครับ เข้าไปในไมน์ครับ ออนไลน์ จึง การแสดงสามารถ แสดง ความ ความ สามารถ เนาะ ดูแสดงความสามารถ ก็ คือ ดู ตาม ครับ ผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ